สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่
สามเอ็ด
เป็นวันเขาดาวน์นะ เราเลือกมา Asiatique กัน จะให้ดูภาพบรรยากาศว่า วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เอาจริงนึกว่าคนจะเยอะกว่านี้นะปีว่าวันนี้วันนี้คนจะเยอะกว่านี้ปะ
เยอะ
เหรอ อันนี้แค่ยังไม่มากันเหรอ
ใช่ยังไม่เริ่ม
จริงปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาเขาดาวน์กับ ล็อกกี้โลโก้เป็นปีแรกที่ได้มาเขาดาวน์ที่ Asiatique ตื่นเต้นมาก เขากำลัง sound check กันอยู่เลย มันก็เป็นโซน Jurassic Park Experience นะ Jurassic Park คือดีอ่ะ ดีมากดีกว่าสิงคโปร์อีก นี่ไปที่สิงคโปร์มาที่ Garden by the Bay เอาไป เราจะไป Garden ใช่ปะคือมันไม่เลิศเท่าที่นี่จริงๆ Jurassic Park Experience ที่กรุงเทพคือเลิศสุดละ Jurassic Park Experience Bangkok ก็บอกแล้วว่าคิดอะไรไม่ออกบอก เค เอฟ ซี กินอะไรดีอ่ะ หิวมากทุกคน คือคนเยอะมาก ตอนเมื่อกี้ที่บอกว่าคนน้อยอ่ะ แค่ข้างนอกนะ คือตามร้านเต็มค่ะ เพราะว่าทุกคนคืออยู่ในร้านกันหมด คือไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาเดินคอนวี เริ่มเลยแหละ แอบอยากได้แป้งมา touch up หน้านิดนึงนะ หน้าแอบมัน หรือว่าซื้อกระดาษซับมันดีวะ ได้แป้งกับพัฟมา เพราะว่าจะมา touch up หน้าหน้าแบบเยิ้มแล้ว เพราะว่าร้อนเราก็ลืมเซ็ตแป้งออกมาจากบ้านเพราะรีบ เป็น อ้าว คือดูรีวิวใน TikTok มาแล้วแบบที่ดูแบบดีๆอะนึกว่าเขาจะไม่แถมพับมาให้ว่าแปลกใจอยู่ว่าทำไมถึงไม่แถมพับหรอ อ๋อความเป็นจริงคือแถมแต่ว่า ไม่เป็นไรหรอก ก็เอาไว้ใช้น้องในงานอื่น ดูนี่นะ อันนี้รีวิวให้เขาปะเนี่ย เปล่านะ จบชอบอ่ะ จบ อุ้ยจบเลิศชอบ เอาดีๆเอาคือเอาจริงๆว่า ปึ้ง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 เลิศ คนเยอะเลยนะ คนเยอะเลยนะเนี่ยกำลังเดินไปเอา wristband เพราะว่าตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว เขาเปิดให้เอา wristband ตอนห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม เราได้โซน วี ไอ พี นะคะ เพราะว่าเราลงทะเบียนมาก่อน ใช่ไงข้างหน้ามีสเวนเซ่นเราก็เข้ามาในโซน วี ไอ พี แล้ว คือใกล้เวทีมากแล้ววิว วิวชิงช้า line up วันนี้ก็มีวง Zeal Paradox Tattoo Colour แล้วก็ Body Slam แล้ววง ZEAL ขึ้นก่อนตอนสองทุ่ม แล้วก็ต่อด้วย Paradox แล้วก็ต่อด้วย Tattoo Colour แล้วก็ Body Slam วันนี้เราจะเขาน์ดาวน์กับพี่ตูนบอดี้สแลมไม่รู้ว่าจะ
So uh, you cannot.
คือตอนนี้โซน วี ไอ พี ไม่มีใครยืนเลยค่ะ โซนข้างหลังคือยืนกันหมดแล้ว ถ้าเรายืนข้างหลังไม่เห็น ใช่ จะเก็บเอาไว้ในวันที่จะเผยใจ ว่าว่าแต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเล่าไม่รู้ไหม
ยังคงเจ็บตัวเหมือนฉันต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการจะหนาวนะหนาวที่ไหนจะฟ้าไหมว่าพบกันแค่เพียง เพื่อรักจะแลกหัวใจ ใจไม่ไปไม่สนถึงเขาจะฉัน
เออเออเออ ความซ้ำซ้ำก็เจ็บมาซ้ำซ้อน ชีวิตต้องมีสักสีหนึ่ง มันต้องมีสักสีหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะห่วยชีวิตก็คงมาห่วย เรามาคอยเธอลาลาลาโอเธอต้องซินโดเลลาเจอเจอลาลาลา ฉันมองไปแต่ของฟ้า ฉันมันจนจะตาไม่เข้าใจ ฉันคอยบอกตัวเอง แต่ยังทำไม่ได้ไม่อยากจะ ยังเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ฉันต้องคอยหาคำใจ แต่กับคืนนี้ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันจะคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงเงา
นะครับเตรียมตัวให้พร้อมทุกคนครับ Get yourself ready guys. Four, three, two, one.
Two, one. เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพฟรีซี่ลงไปนะครับท่านผู้บริหารด้านบนนะครับ ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับ
มหากรรมทุกคนแย่งกันกลับบ้านนะคะ แต่ว่าเราไหวตัวทันเราขับรถมา ซึ่งก็รถติด รถติดอยู่ในรถดีกว่า รถติดที่อื่น เจอกันบนรถครับทุกคน ไม่วีไอว่าเราคิดถูกนะที่เราขับรถมา โหทุกคน กลับห้องกัน บ๊ายบาย Happy New Year นะคะทุกคน ให้ตายเถอะโรบิน จะตีหนึ่งแหละยังอยู่ที่ Asiatique อยู่เลย บีป่ะ แล้วไม่ได้ อยู่ข้างล่างนะ อยู่บนรถ ติดมาเป็นชั่วโมง ถึงห้องตีสามแน่นอนทุกคน ไอดูทรงละ ตีสามแน่นอน ไอว่าเราคิดถูกนะที่เราขับรถมา ไอว่าเราคิดถูกนะที่เราขับรถมา